สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามหรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่อ้อนด้วยนะคะ ที่นี่สวีเดนค่ะเพื่อนๆ โอเคนะเพื่อนๆ มี ข่าวใหม่นะคะเพื่อนๆ <laughs> นะข่าวใหม่สำหรับตัวเอง คือ ก็นะได้กำลังใจมาจากนอร์เวย์นะคะ น้องสาวที่เปิดรถวังขายอาหารนะคะ เขาส่งกำลังใจมานะคะ ให้แม่อ้อนลองทำดูมั่ง <laughs> เพื่อนๆ แล้วประจวบเหมาะกับจังหวะชีวิตด้วยนะคะ ก็พี่ที่รู้จักกันมานานแล้วนะคะ เขาก็ตอนแรกเขามีรถวังขายอาหาร แต่เขาเปลี่ยนใหม่เป็นเหมือนกับ สามีเขาแบ่งห้องให้เป็นทำเป็นไทยเทคเอา a y ให้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมีวังนะคะ เขาก็ เปลี่ยนใจนะคะ ก็ขายรถวังของเขาให้อ้อนในราคาที่แสนจะพิเศษเป็นกันเองกันเองคนไทยที่น่ารักด้วยกันนะคะ ก็ฝากขอบพระคุณพี่ดามาณจุดนี้ด้วยนะคะ ก็อ้อนจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยนะคะ แล้วก็ อ้อนจะขอสู้ชีวิตต่อไป <laughs> เพื่อนๆ ยังไงอ้อนก็รักไงรักอยากให้อาหารไทย หรือว่าอยากให้ มันมีสิ่งดีๆ ที่เป็นความเป็นไทยของเราที่สวีเดนนะคะ ให้มันสืบเนื่องต่อไปไงเพื่อนๆ แล้วก็ดีใจที่พี่เขาก็ไม่หวงเรื่องอาชีพนั่นนู่นนี่นะคะ ไม่ได้คิดว่าเราจะไปเป็นคู่แข่งเขาหรืออะไรนะคะ ก็มันเป็นส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะ ช่วยๆกันไป เพราะงานขายที่เมืองนอกมันเหนื่อยเพื่อนๆ ถ้าไม่เอาจริงเอาจังไม่เอาแต่เอาว่าก็จะเหนื่อยมากอะ่ะเพื่อนๆ ก็คือแบ่งๆกันไปเอามาพูดงั้น แล้วก็เรารอมชอมเราพูดคุยกันดีๆ เราไม่มีปัญหากัน แล้วก็ซื้อมาแล้วเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยววันนี้อ้อนจะไปเอามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็จะบอกไว้ก่อนเลยว่า วังนะคะ วังขายอาหาร matvagn นะคะ จะ มีเงินลงทุนที่น้อยกว่าร้านอาหารนะคะ แล้วก็ต้องศึกษาดีๆเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ เช่าที่หรืออะไรนั่นนู่นนี่ แต่ถามว่ากฎมันอะกฎของการที่จะเปิดมันน้อยกว่ารีสอร์ทอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลงทุนน้อยกว่านะ ขอให้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เป็นมีไอเดียเป็นอะไรที่สามารถเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆได้เอางี้ละกัน แล้วก็ใครติดตามแม่อ้อนนะคะ ก็ติดตามไปเลยเพื่อนๆ เราจะมีหลากหลายอาชีพ เราจะมีนั่นนู่นนี่มาด้วยกันนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวมาดู จะทำให้เรื่อยๆแล้วกันนะคะ เรื่องคลิปของรถขายอาหาร เดี๋ยวเราไปเอารถมากันก่อนละกันเนาะโอเค มาแล้วมาแล้ว <laughs> จะรอดไหม สู้ๆเด้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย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 สู้ๆผัว Det går bra? Du väntar mig här lite, okej? เดี๋ยวเขาก็จะขับตามกันไปนะคะ เพราะว่ามันคันใหญ่มันใช้เขาเรียกอะไรความเร็วต่ำแล้วก็ อาจจะ ใช้เวลาและความปลอดภัยนิดนึงนะคะ เป็นของแม่อ้อนแล้วจ้า ไปแล้วรถเฮา
อ้าว อ้าว ให้ติตา
รถเฮารถเฮา
ติตาไม่ได้ถ่ายรูปมันโอ้ยเอาฟีนมา ฟีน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 
ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว คอม ต้องช่วยกันดูนะคะ มันของใหญ่นะเพื่อนๆ คอมคอมคอม คอม เมีย นะคะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันเลยดีกว่า ไหนๆก็ตื่นเต้นกันแล้วเนาะ
เอามาแล้วอ๋อเอามาแล้วเนาะ
นะคะ
Någon
ของข้างในครัวก็จะมีอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอามาให้เรานะ คนที่ขายตกลงกันให้ดีๆก่อนซื้อก่อนขายนะ ที่สำคัญก็คืออุปกรณ์ ต้องครบนะคะแฟลกเต้นนะคะ ไอ ตัวดูด
Någon nyckel får du inte förrän du har betalt.
ควันนะคะ แล้วก็
Hon får ingen nyckel förrän hon har betalt.
มีตู้เย็นตู้ฟรีซอะไรนั่นนู่นนี่
อืม Ja.
แต่ถ้าไม่มีราคาก็จะถูกลงไปตามนั้น หรืออะไรยังไงเราต้องตกลงกับคนซื้อขายนะคะ แล้ว ก็ไปดูกันดีๆ
Ja, du har köpt.
นะ
Ja, jag sa det,
โอ้ จะได้ไม่ทะเลาะเถียงกันนะคะเพื่อนๆว่ามันจะมีอะไรมั่ง
köpa nu bättre. Ja, det är viktigt. Jätteviktigt.
ไม่มีอะไรมั่งราคาก็ถูกแพงไปตามเรื่องตามราวมันนะเพื่อนๆ โอเค
Lägga i bilen sen när med.
นะคะเดี๋ยวเราจะทำการรีโนเวทนะคะ ซื้ออะไรเพิ่มเติมและปรับปรุงมันไปนะคะ ให้มันพอได้ขายตามที่เราต้องการใช่ไหมคะนอนนี่ <laughs> อันนี้ขี้เหอนะคะ
นึกว่าหลอดไฟที่ไหนค่ะ
ก็เมื่อกี้จะบอกต่อว่าราคาของวังก็ขึ้นอยู่กับความใหม่ความเก่าด้วยนะคะจำนวนของที่เขาให้แถมมาในวัง ด้วยนะคะ
Här måste vi sätta i låsning.
อะไรที่จำเป็นไม่จำเป็นก็นะคะ ต้อง
Jag måste göra en låsning här. Här kan hoppa ur.
อ๋อโอเคนะคะ ก็อะไรที่จำเป็นที่ต้องซื้อต้องใช้หรือต้องเปลี่ยนก็จะต้องทำให้มันถูกต้อง นะจะมี
Eller är den här?
กรมของบูชาของคอมมูนเข้ามาตรวจนะคะ อาจจะมีแอร์หรือไม่มีแอร์ก็ได้แล้วแต่ต้องมีตู้เย็นมี frys มีทุกอย่างครบนะคะ แล้วก็คิดว่านั้นก็จำเป็นนะน่ะที่ดับไฟน่ะเพราะว่าตอน restaurant ก็ต้องมีนะเห็นไหมอันนี้เขาก็ต้องมีเผื่อไว้ด้วยเลยนะคะ ซิง น้ำก็จำเป็นคือ
Där får de nog sätta fast riktigt.
ต้องมีเลย นะคะเตานั่นนู่นนี่ก็ต้องมีกันต่อไปนะคะ
Den är lös.
ที่ สำคัญ ต้องขอบคุณ
Det är mycket jobb med båda delarna.
ผู้ชายคนนี้นะคะเอสเกเดเดอเอสกิง
Ja.
<laughs> พี่
Tänk om du kan visa det någon gång då.
จุ๊บจุ๊บ
Mm. Nej.
ไม่จุ๊บนะคะตามนั้นนะคะผู้ชายคนนี้ช่วยเหลือเยอะมากได้มาด้วยน้ำตาน้ำหูน้ำตานะเพื่อนๆใช่ไหมคุณยาย <laughs> กว่าจะได้มาเนาะเพื่อนเนาะไม่ใช่ง่ายๆนะคะต้องพูดคุยกันนะต้องตกลงกันแล้วก็
น้ำตาแทบกระเด็น
นะ น้ำตาแทบกระเด็นผัวไม่อยากให้ทำไงมันเหนื่อยแต่ก็เมียอยากทำอ่ะเมียอยากทำงานเมียอยากได้เงิน <laughs> โอเคนะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราเดินชมวังรอบๆที่อ้อนบอกว่า matvagn ก็คือมันไม่มีเครื่องยนต์นะเพื่อนๆมันต้องลากจากรถแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ขับมันได้ด้วยอ่ะเพื่อนๆต้องมีใบขับของมันประเภทที่มันจะขับมันได้ด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันยากอยู่นะเพื่อนๆไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนๆอันใหญ่อย่างกับบ้านนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราเดินชมแล้วก็ไอ้ที่สำคัญมันจะต้องมีตัวต่อเรื่องไฟนี้ด้วย เดี๋ยวเราเดินชมนะคะมีประตูก็ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันค่อยไปดูข้างในกันเนาะ แล้วก็มีสายน้ำเขานะคะ ก็ต้องอาศัยผู้ที่เชี่ยวชาญและก็ทำเป็นด้วยเพื่อนๆของมันก็ไม่ง่ายไม่ยากเกินไปแต่มันก็ ละเอียดอ่อนก็คือทุกอย่างต้องผ่านการ control จาก kommun นะคะแล้วก็ good chance นะคะ นะเดี๋ยวอ้อนจะทำสติกเกอร์ติดทำสีใหม่ด้วยนะเพื่อนๆอุ้ยดีใจกับอ้อนด้วยไหมเพื่อนๆมันเป็นของเราแล้ว